สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ การกินราเมงของเรานะคะ ก็ยังไม่จบนะคะ วันนี้ก็เป็นรสสุดท้ายแล้วนะที่เราจะมาชิมกันนะคะ วันนี้เราจะมาชิมรสนี้กันนะคะ ทุกคนรสนี้ชื่อว่ารสเอียงเนาะ อิซุกิ อาโฟคุรุเมะ โฮโต มิกิราเมง <laughs> โอ้ย นี่นะคะ ดูแค่หน้าซองมันเอาก็พอเนาะนะรสนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมากินกัน อันนี้จะออกแบบงาๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็จะเอาเส้นนะคะ ลงไปต้ม อันนี้เราว่ามันเหมือนกับอันแรกที่เรากินแต่อันนี้ได้แค่หนึ่งที่นะคะ นี่นะ แล้วเราก็จะใส่ซอสตัวนี้นะคะ ลงไป มันเป็นเหมือนน้ำมันนะเราว่าใช่ไหมเออใช่ เป็นเหมือนน้ำมันนะคะ เราจะต้มประมาณ2นาทีนะ3นาทีนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะใส่หอมลงไปต้มกับเขา แล้วก็ วันนี้มีเห็ดด้วยนะคะ ขอใส่งาหน่อยนะ เหมือนเดิมนะคะทุกคน หนีไม่พ้นมันจริงๆ กินให้มันหมดนะคะ ที่จริงเราต้มประมาณ 4-5 นาทีนะคะ ทุกคนแล้วแต่นะความนุ่มที่ชอบนะคะ 3 นาทีมันยังกรึบๆอยู่แต่ละเราจะใส่ผงแล้วนะ นี่นะคะผงโอ๊ย เสร็จแล้วนะคะสำหรับราเมงของเราหน้าตาน่าทานมากเลยใช่ไหมคะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมีเห็ดเพิ่มเบคอนเหมือนเดิม หอมซอยนะคะ แล้วก็ไข่ต้มนะคะ น้ำซุปเขานะคะ ดูเส้นเขานะคะ ความยาวของเส้นเขาแล้วก็แบบมันเหนียวนุ่มนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยค่ะ
มาชิมกันค่ะ มาดูความข้น เราชอบน้ำซุปมันนะ เราคิดว่าน้ำซุปมันแบบ ข้นดีมากเลย ดูนะ นี่นะคะ มาชิมกันวันนี้หน้าตาดิฉันก็แบบว่า สิวเม็ดเบ้อเลย มา อันนี้จะออกแบบ เราว่ามันคล้ายๆอีรส แรกที่เรากินไปเมื่อวันแรกนะคะ น้ำซุปเขามันออกมันๆหน่อย เพราะว่ามันจะมีน้ำมันเติมเข้าไปใช่ไหมตอนที่เราทำเนาะ แต่มันก็กลมกล่อมดีนะ อารมณ์แบบออกคล้ายๆมิโซะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาดูเส้นกัน ชอบเส้นเขาอะ มันจะแตกต่างกับการกินมาม่าบ้านเรามากเลยนะ นุ่มกำลังดี คือ มันแล้วแต่ความชอบของคนนะ ว่าชอบ ความนุ่ม ความกรุบระดับไหนของการต้มเส้นนะคะ ถ้า 3 นาทีเนาะ มันก็จะยังแบบ กรุบๆอยู่ เราก็แบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เราชอบแบบนิ่มๆมาหน่อยก็จะเพิ่มไปเป็น 4-5 นาทีนะคะ แต่ซองแรกที่เรากิน วันแรกนะ ตัวนี้นะคะ เป็นมิโซะทงคัตสึเนาะ ตัวนี้นะคะ ต้มประมาณ 3 นาทีโอเค กำลังดีนะคะ แต่อันนี้เส้นเหมือนเส้นมันจะแข็งกว่าหน่อย แต่หลังซองเขาก็จะมีวิธีการ ปรุงนะคะ ว่าปรุงยังไงเนาะ แต่มันก็จะเป็นแต่ภาษา ญี่ปุ่นแล้วก็ไม่ได้มีบอกว่าต้องต้มกี่นาทีด้วย แต่อันแรกอะมี อันนี้มี อันนี้2นาทีครึ่ง 2นาที50 3นาที 2นาทีครึ่งนั่นแหละ ตัวนี้มันก็จะออกแบบมีงาหน่อยเนาะ มันจะคล้ายๆกันเลยนะกับอันแรก เห็นไหม มันก็จะมีหมูมีไข่เหมือนกันนะคะ เลิศเลิศเลิศมา เดี๋ยวมากิน กินต่อ กินให้เสร็จ 2 hour later <laughs> จะหมดแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้แบบว่า 3 วันกับการกินราเมงของดิฉัน 3 วัน 3 รสนะจ๊ะ น้ำซุปมันอร่อยมันกลมกล่อมอะค่ะ เหาะราคา อันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 3 ฟรังก์กว่านะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 5 หรือ 6 เนี่ยแหละค่ะจำไม่ได้แต่ว่าอันนี้มันสำหรับ 2 คนเนาะนะคะ นี่นะคะก็คือ ราเมงญี่ปุ่นนะคะ 3 รสนะคะ หาซื้อได้นะคะที่ ร้านเอเชียอาจจะมีไม่เยอะไม่หลายรสนะคะ แต่ร้านยูมิฮาน่านะคะ ตรงถนนบานโฮฟสตราเซอร์นะคะ บานโฮฟสตราเซอร์เนาะตรง shopping street ในเมืองซูริกนะคะ ชื่อร้านยูมิฮาน่าเนาะ search หาตาม Google Map ได้เลยนะคะ อยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟเลยเนาะ ร้านนี้นะคะเขาจะเป็นร้านแบบ ร้านเกาหลีเป็นของนำเข้ามาจากเกาหลีมีทั้ง ของไทยของอะไรใครที่ชอบกินอาหารเกาหลีไปร้านนี้นะคะเขาแบบว่ามีหลายอย่างมากมี หม้อไหกะละมังหม้อหุงข้าวผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่แบบว่านำเข้ามาจากเกาหลีอะไรประมาณนี้นะคะ ของไทยก็มีนะคะ ลองไปดูกันเนาะที่ร้านยูมิฮาน่านะคะ ถ้าเกิดใครอยากลองชิมนะ ซื้อไปติดบ้านไว้เวลาแบบไม่รู้จะกินอะไรก็เอาออกมากินได้นะคะเนาะ และนี่แหละค่ะก็คือราเมง3รสนะคะ3วันของดิฉันนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าไปเจอรสใหม่นะคะ ก็เดี๋ยว ถ้าได้มีโอกาสได้ไปเนาะก็เดี๋ยวก็จะซื้อมาลองกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย